Balik, balik. Balik sawak aku amal ni.
สวัสดีครับพี่ น้องครับ มาพบไก่แจ้อีกตัวหนึ่ง ไก่แจ้ ลูกผสมไก่ป่าหูขาวกับไก่แจ้นะครับ แต่เลือดไก่ป่าน่าจะสูงมากนะครับ นี่ครับ
Saya sawak aku amal lu.
อ่า นี่ฮะหู ขาวแจ๋วเลยครับหูขาว
Aku amal lu. Ya, ya, ya,
นี่ครับ เพิ่งจับมา
ya, ya, ya.
เพิ่งจับมาก็เลยยังดื้ออยู่นะครับ
Ini pada.
ยังดื้ออยู่
Yang dia, yang dia, yang dia.
ครับ แบะซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
Keพันห้าแล้ว
ฮะ
พันห้าแล้ว
ซื้อมาพันห้านะครับ ซื้อมาพันห้าขายต่อ แต่ยังไม่ขายนะตอนนี้นะ
ครับ
ยังไม่ขายจะเลี้ยงไว้ก่อน
งั้นเลี้ยงไว้ก่อน
นี่นะครับนี่ครับไก่แจ้ราคาดีครับตอนนี้ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
Sawak bukan malu.
นี่ครับลูกเล็กเด็กแดงก็ชอบเลี้ยงกันเนี่ย
Hmm, kalau kau sawak bukan malu.
Iya ya.
Sawak bukan malu.
Balik nak mandi ya ta.
นี่เด็กๆเนี่ยครับเออนี่เด็กๆก็เล่นเนี่ยเด็กผู้หญิงก็ชอบเลี้ยงไก่ครับผู้ชายผู้หญิงเลี้ยงได้น่ารักเนี่ยเลี้ยงไก่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะแบนะ
ชอบเลยชอบ ครับ
เขาที่บ้านมีเยอะไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะมีไก่ไข่ด้วย
มีตัวเดียวนี่นะ
ครับ
เลี้ยงไว้เป็นไก่ประจำบ้านนะ
ครับ
โอ้นี่อ่าอ่ารักเนี่ยน่ารักรักไก่
Kok lah.
อืม
อ่านี่โอ้นี่รักเนี่ยก็กอดกอดเออมันชื่ออะไรลูกไก่ป่าตัวไก่ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยไก่
เตะเตะ เตะ
Dah, ayah.
เตะเตะ
Ayah pergi apa dah?
เตะ
Ayah teh.
เด็กๆพูดภาษามาลายูนะครับภาษามาลายู
Nak salah.
Ni lagi tu beh. Ni ni ni.
ไก่ไก่นี่ภาษามาลายูเรียกว่าอะไรครับไก่
Aye aye.
อาแยอาแย
Aye hutai.
Ayah teh.
อาแยอุแตนี่ครับไก่ภาษามาลายูถิ่นเรียกว่า
Aye hutai. Aye hutai.
ไก่แยอุแตนะครับ
Aye hutai.
นี่ครับเด็กๆรักเนี่ยครับสะอาดครับไก่ไม่มีโรคสุขภาพดีแข็งแรงดีนะครับ
Ni ni nyakit nyakit.
โรคติดต่อไม่มี
Nyakit nyakit.
นะครับ
Lagi demam ni.
Dak, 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 dak.
อายากุแต
Aye hutai, aye hutai.
อายากุแตนะครับพี่น้องครับภาษามาลายูถิ่นอายากุแต คือไก่แจ้นะ
Aye hutai, hutai.
Kacau. Ba.
ไก่ป่าไก่ แจ้ Kalau buat apa apa
Nak dah. Nak main.
Tak boleh tubek.
โอ้นี่
Tubek, tubek, tubek.
ปล่อยไม่ได้ครับนี่
Ni, ni, ni.
มันยังแหอยู่มันยังดื้ออยู่นะครับ
Dia dia dia.
ดื้ออยู่
Ya, dia mendingnya ya deh.
เออนี่น่ารักนี่น่ารักเลี้ยงไก่ลูกหรือหลานเนี่ยโอเคครับนะครับนะครับบรรยากาศเด็กๆกับไก่แจ้
อืม
เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ